สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกระเนียแซมไซทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม ตอนนี้นะครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผมประมาณตื่นตั้งแต่ประมาณ 11 โมงนะครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณอีก 5 นาทีเที่ยงนะครับ เพราะว่ามื้อนี้สิไปทำภารกิจนะครับผม แล้วก็นะครับเป็นการเดินทางนะครับผมการเดินทางไปนะครับผมทำภารกิจนะครับ เป็นคำสั่งนะครับผมคำสั่งก็บ่ถือว่าด่วนปานใดนะครับผมที่จะต้องเดินทางไปขอนแก่นนะครับ เดินทางไปขอนแก่นนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็จะไปผู้เดียวด้วยนะครับผม ครับแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปขอนแก่นนะครับผมไปทำอะไรนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับบรรยากาศนะครับผมพี่น้องโอ้ทางด้านช่างนะครับโอ้นะครับช่างวันนี้มีถังน้ำนะครับผมถังน้ำเพื่อรอนะครับผมนะเป็นน้ำนะครับเพื่อที่ดึงเข้าเครื่องปั่นน้ำนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพิสิทธิ์นะครับผมแล้วก็เครื่องซักผ้านะครับใช้งานได้แล้วแล้วก็โอเคเริ่มจะโอเคแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับช่างเชื่อมนะครับโอเคครับพี่น้องฮะเรากำลังเดินทางไปกันครับผมแต่ว่าตอนนี้คือก่อนจะไปนะครับผมเราต้องไปบ้านใหญ่ก่อน <coughs> โอ้ ครับนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศเอ้าสวัสดีครับอาจารย์ โอ้ว่ามันไผมาแอบอยู่ข้างล้อรถ
อันเช็ดขี้ตมบอกให้มันพากันบูอันมาทางพี่บ้านบ้านไม่ดูกลัดธงมา
โอ้ละทง
มิตรตุ่ม
มีแต่ตม
ไปหาพ่อใหญ่อยู่หน้า ทางลงไปมีแต่ขี้ดินใจ ไปหาพ่อใหญ่อยู่หน้าอยู่ทงหน้า
<laughs> ครับ
โอ้ยสะดอกทางลงไปแต่ตุ่มเท่านั้นมันที่ตุ่มรถคุณจะนอนแต่รถแห่งเขาสะดอก
<laughs>
ไปบูไปแล้วว่าเอาลัดบ้านเห็นบ้านเที่ยงขึ้นมาพี่
ครับ
มาบ้านยาขาวมาพี่เข้าบ้านขึ้นืมาพี่
อ ม ครับผม
ทางมองหันก็จะมันทางครับคือต่อเสือนว่าหลังหนทางนมย่านพะนะ
โอ้โห
แต่จะว่านมย่านมันฟัดพะนะ
<laughs> อิ้ว
ฉายาให้หนทางบ้านเพิ่นทางนมย่านว่าซั่น
ฉายา โอ้ โอ้ทางนมย่านโอ้
ขี่กับพ่อเดียนหนึ่งย่านบนนม
<laughs> โอ้ ได้การอยู่เลย
แม่นอยู่มันแม่นครบแล้วว่า
โอ้ทางหลุมมันหลาย
หลุมมันหลายไปโอ้
โอ้
ยไปแต่มันแม่นครบแต่เฉินมาเด้อทางนมย่านนี่แต่ดอกถนน
โอ้ คักกระดอ
แม่นถนนเส้นนี้เพิ่น ตั้งชื่อว่าแม่นถนนนมย่าน มืออื่นก็เป็นแม่นถนนเทพารักษ์แม่นถนนเทพสถิตถนนนั่นถนนนี่เพิ่นแต่ว่าแม่นถนนนมย่าน
โอ้ <laughs> อิ้ว นะครับอันนี้นึงรถจะนานนะครับแต่อยู่ที่คนรักษานะครับผมนี่
โอ้ยรถเกิดตั้งแต่พ.ศ. 36พุ่น
โอ
ตั้ง้แต่ซื้อมาแต่หลายๆไว้มาอยู่นำก็20กว่าปีแล้ว
ปาดนี่ นะครับน้ำพักน้ำแรงเนาะพ่อเนาะ
แม่น ซื้อมันได้ตั้งแต่ปี
สุดยอด
ไปเฮ็ดเพลงอยู่ห้องอัดแต่มันตะกี้ ซื้อรถมือสองเขาดอกตะกี้มันแพงเด้
อืม
ซื้อแสนเท่าไหร่ละแสนมันสิออกมาว่าสิไปซื้อ Honda Civic
ครับ
Civic ตัวนั้นมัน Civic ตาโตที่รุ่นนั้นก็สิไปซื้อ
แม่นรุ่นตาโตเตาลีนบ่
แม่น มันออกมาซื้อรุ่นเดียวกัน รุ่นนี้แพงก็บัก
อืม
Civic ตาโต
โอ
ก็เลย้ว่าปีนั้นมันดังมัน Honda Excel มันขายได้เลยว่า
อืม
มันราคาซ้ำกันเอา Civic มันจอดอยู่คันนึงมันแตกคือโพด
ครับ
มันสีมันแตกเบ้อรถคันนั้นสีบอลล่ะว่าสีเอาก็เลยว่าบ้า
อืม
เอารถคันนี้ล่ะสีบ่แตกซื้อเท่าไหร่ล่ะ ซื้อตะกี้มันซื้อ160,000
ครับ
เนี่ย มันแม่นซุมื้อขายได้ก็บ่เกิน
โอ้
2-3 หมื่น
โอ้
มันเฒ่าแล้วมันเก่าตามสภาพมันรถหลายหลายปี
เนาะ ตามยุคเนาะ
ตามยุครถปีว่าเก่าขายบ่ได้หรอก
ครับผม
มีแต่เก็บไว้ถ้าขี่เป็นอันอนุรักษ์เป็นแปลว่า
มรดก
เป็นมรดกน้ำพักน้ำแรงหาได้
ครับ โอ
เก็บ้ไว้แต่นั่น
สุดยอดนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมพี่น้องนะครับของอาจารย์หวังนะครับซึ่งเดินทางสายดนตรีนะครับผมฮะ
ปฏิกี้ขี่เฮ็ดงานไปกรุงเทพ ไปอุบลไปสกลก็เป็นมันนี่แหละ
โอ
ไปตั้งอ้ยู่ยุคตะกี้ขี่ไปของอัดเด็กแล่น
ครับ
หุ่นไดเซี่ยวประหยัดน้ำมันด้วยเด้เครื่องหัวขีด
โอ้ โอ้ ที่สุดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็คือนี่ครับ Hyundai Excel
มันได้เซล
นี่นะครับ อาจารย์หวังเพิ่นบอกว่าเป็นรถ
รถปี 36
คู่ชีวิตมร
รถกูแรก
ดกคู่ชีวิต
ป้าเก็บเงินเทียที่ได้แสนกว่าบาทเนาะ160,000 170,000 ตะกี้
โอ้ สมัยนั้นเนาะ
บัดตะกี้ไปเฮ็ดงานของอัดเก็บเงินไปมันก็แบบมีเงินก็ดีแน่ไปใส่ไปเพลงอะไรชุดละ7-8,000ชุดละหมื่น หมื่นกว่าบาทก็เก็บไว้แต่ว่าได้ไปเฮ็ดงานดูดิ
ครับ ครับ
ไปใส่เพลงดูได้ไปใส่เพลงไปนำมากับอาจารย์สยามพ้นเล่ากับผ้าไปใส่เพลงให้ผู้นั้นให้ผู้นี้
ครับ
เฮ็ดเพลง เขาไปเฮ็ดงานอยู่งัด
อืม
อยู่ละเอียดนี่ล่ะไปเก็บเงินได้ ไปเฮ็ดงานของงัดได้รถคันนี้แล้วก็ได้เบส
ครับ
ตัวนึงได้กีตาร์ตัวนึงได้กีตาร์
ครับ
Fender ได้เบส Fender เบส Fender Jazz Bass ปี60เบสตัวนั้นหันพ่อใหญ่หนุ่มผู้ไทยเราซื้อมาแต่ว่าไปซื้อมาบ่แพงดอกไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นเอา
ครับผม
มาตุบคายเฮ็ดเพลงเพิ่นบ่มีเงินเฮ็ดเพลง
ครับ
ได้ตีเป็นเงินให้เพิ่น
อืม
40,000 กว่าบาท แต่ว่าเบสตัวนั้นพ่อใหญ่หนุ่มแม่นอาจารย์หนุ่มผู้ไทยเพิ่นซื้อมา140,000รุ่นเดียวกัน
ครับ
แล้วว่า บาทก็เลยเพิ่นเลยว่าแล้วแต่เจ้าสิให้จักบาทเพิ่นก็บ่ได้จักราคาขวางผู้นั้น
โอ้ ครับ
เพิ่นเป็นนายตำรวจใหญ่เพิ่นซื้อเครื่องดนตรีเขากรมตำรวจเพิ่นแล้วว่านี่วงดนตรีตำรวจเพิ่นยุบ
ครับ
เพิ่นเลยเก็บเครื่องดนตรีไปบ้านเพิ่นเพิ่นเลยว่าจักหงสิใส่เพิ่นเลยว่าข่อยบ่รู้จักรุ่นจักหยังดอกจักเป็นมันจังไดจักบ่รู้จักเพิ่นเลยเอามาให้
โอ้
หมู่นี้ก็บ่รู้จักกันไปเห็นเล่ามาแล้วแต่เล่าก็เลยว่าแล้วแต่สิให้เลยว่าเอาผมขายให้อาจารย์จัก3-4
ครับ
หมื่นได้ว่าสิก็เลยได้ดีไปได้เบสตัวนั้นแต่ว่าเบสตัวนั้นก็เลยเอาให้หมู่ไปใช้
อืม โอ้ ครับ
ให้ว่าซ้ำเอาให้หมู่เลยจะไปขายเท่าไหร่มัน25,000 26,000ติ
ครับผม
คนมาถามซื้อตะกี้ซื้อราคาตะกี้ซื้อ8-9 หมื่นก็บ่ขายพอดีหมู่ผู้นี้ฮักกันหลายเคยเล่นดนตรี้ร่วมทุกข์ร่วมยากกันมาแล้วเขาเจ้าบ่มีเงิน
โอ ครับ
ก็เลยว่าเอาให้ผมซะอาจารย์ว่าแต่ก็เลยไปไว้นำบ่นำเล่า
ครับ
ซื้อพร้อมกับกีตาร์ตัวนึงกีตาร์ Fender ตัวนั้นซื้อ คันแม่นตกยุคนี้ก็สิประมาณ8-9 หมื่นนี่หรอกซื้อตะกี้ซื้อ40,000
โอ้
กว่าบาท 40,000 47,000 48,000นั่นล่ะ
นั่น โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง สุดยอดของ
ก็
ประสบการณ์สายดนตรี
เก็บเงินเอา
จนว่าเฮ็ดงานเก็บเงินอย่างเดียวนะครับผมทั้ง
ว่า เก็บเงินจากได้กีตาร์บัด อาจารย์นั่นแนะนำอาจารย์สยามพ้นกับอาจารย์แฟงนิ้วทองรู้จักว่าผู้เฮ็ดเพลงให้สาวจันทร์กังโกม
โอ
ไล่พิน้ ชุดเพลงสาวจันทร์กังโกบของพรศักดิ์สองแสงอาจารย์แฟงคือเป็นอาจารย์ของผมมาถอนเลยว่า
นี่ ครับ
คันสิไปเฮ็ดงานนี่จูสิเอากีตาร์ตัวละหมื่นตัวละ5-6,000มาเล่น มันบ่ได้เด้ค่ะที่ยิงช้างมันต้องใช้ปืนไรเฟิล
ครับ
เพราะว่าเฮาทำงานงานสร้างคนฟังระดับโลกเด้แล้วว่า
ครับ
บ่แม่นฟังแค่ระดับประเทศเท่านี้คนฟังระดับโลก แต่ว่าเสียงมันดีอีหลีเด้
ครับ
Fender รุ่นเก่าๆพวก Strato พวก
อื
รุ่นเก่าๆพวก Stratocaster พวก
ม
Standard รุ่นเก่าๆของอเมริกาเนี่ยโอ้เสียงมันสุดยอด
โอ้ ครับ อืม
แม่นกระซั่นเขาเจ้าสิโพสต์ขายอยู่ซุมื้อล็อตเก่าๆตั้งแต่ปี95 55ลงไปมีแต่ตัวละ5-6 หมื่นตัวละ 7-8 หมื่นตัวละแสนก็มี
ครับผม โบ้ย
บาดนี้
สม
ยังอยู่เฮียนล่ะอย่าว่าเอาเก็บไว้แต่เป็น
ขนาดสมัยนั้นเนาะยังเป็นราคาตั้งเป็นแสน
แม่น ยังเป็น แม่น
คันสมัยนี้พูดถึงว่าสมัยนี้สิบ่แบบโอ้
นี่ มันสิเป็นกีตาร์พวกเขาเก็บไว้แล้วเพราะสิเป็นพวกคล้ายๆพวกกีตาร์คาดชอบต้อมพวกเขาเก็บไว้
เก็บ เก็บ โอ้เก็บสะสมพวกนี้
เก็บสะสม
อ๋อ โอ้ที่สุดเลยครับผมกำลังได้ฟังนี่แหละครับผมประสบการณ์ชีวิตอาจารย์หวังนะครับในส่วนหนึ่งของการเดินทางสายดนตรีครับพี่น้อง
แม่นในสถานดนตรี
นะครับตอนแรกก็เว้าเรื่องรถเดะเอาไปเอามาประสบการณ์ชีวิตเดะ
เว้าเรื่อง ประสบการณ์เรื่องดนตรีเล่าค่อยว่า
แม่น
โตมาฟังเด้อมันต่างกันบ่โตเอากีตาร์โตจักบาทตะกี้ก็ใส่กีตาร์ไอ้บันเด็ดตัวละ 20,000 10,000 20,000ตั้งแต่
ครับ
Fender เม็กซิโกก็เล่นบ่แล้ว
ครับ
โตเสียวมาใส่โตเสียวมาเล่นนำวงหมอลำเฮามาเล่นจังซี่ได้โอเคเป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าเขาอัดคนละเรื่อง
แม่นโอ้เนี่ย
เสียงมันบ่หนาเสียงมันเป็นออกบางๆเสียงเศร้าเสียงคีนเสียงหยังมันบ่ใสคือของอเมริกาเขา
ครับ ครับ ครับ
ของอเมริกาแม่นกระสันมันสิคือครับเพราะเขาเปรียบยังไงคือผ้า3ตัวร้อย กับผ้าลีวายผ้าแรงเลอ ตัวละพัน 2,000มันดีจังไดย่างผ้าบักหญ้าเก่าบ่ปักที่หมู่นั่นแต่ว่าผ้าหมู่3ตัวร้อยย่างไปยุ่มเบิด
อืม อา
หมู่นั่นคือกัน
<laughs> โอ้นี่คือการเปรียบเทียบ
ดนตรีคือกันเปรียบเทียบคือกันมันเป็นหยังจังอันหมู่ตัวละ2-3,000ก็เล่นได้ครับแต่ว่าขัดฟังหูบ่ถึงเสียงมันบ่หวานคักเสียงมันบ่หนาเพราะเสียงมันเสียงคีนมันบ่หนามันบ่หวานแล้วมันเสียงมันบ่ใหญ่บ่อ้วนเสียงเศร้ามันบ่ได้
โอ้ครับผม อืม ครับ อืมครับ
ก็เลยว่ามันเป็นนำประมาณนั้นล่ะ
อืม
คัน
ผมเคยรู้จักอ้ายคนหนึ่งที่เลาพิการทางสายตาแต่ว่าเลาพิการตอนประมาณอายุ15-16ครับพ่อ แต่บัดนี้คือเลาใช้กีตาร์เลาใช้กีตาร์นี่เลาสิใช้ Fender ตัวนั้นประมาณ ยุคนั้นยุคประมาณ8-9ปีที่แล้วประมาณ เลาว่าประมาณ50,000
มันจะเป็น Fender American Standard รุ่นเก่ารุ่นหนึงมันรุ่นใดมันมี
ครับ
Fender American Standard Deluxe มันมีรุ่นอย่างนึงรุ่น John Mayer รุ่นหยังมันมีหลาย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 รุ่นเด้แต่ว่ามันดี้เบิดของอเมริกานี่
ครับ โอ ครับผม
ของพวก Japan ก็ดีแต่ว่าราคามันสิลดลงมาอีกของเม็กซิโกก็ดีกันแต่ว่าราคามันสิลดอีกคือมันตามเกรดไหมว่าง่ายๆ
ครับผม
ตามเกรดระดับมันสูงสุดคือของอเมริกา
ครับ ครับ แล้วบัดนี้คือเอฟเฟกต์นี่ก็รุ่นเดียวกับของอาจารย์อีกเดะ
เอฟเฟกต์มันสิมีบอร์ดก้อนก็มีอยู่เฮียนเคยเอามาใส่ตัวที่มาใส่บอร์ดเป็นก้อนสมัยใหม่ตะกี้บอร์ดของญี่ปุ่น
อาจารย์หวังเดะ แม่นครับ ครับผม ก้อนก้อนไผก้อนมันเนาะเสียงไผเสียงมัน
มาใส่ แม่นเป็นก้อนเป็นก้อนอันเขาเอิ้นรถถัง
เออ
สมัยตะกี้ทนคักเพิ่นนี่บ่เป็นหยังบ่หยัง
<chuckles> ครับผม
แพงเด้ตัวหนึงตัวละ5,000บ่ได้ตัวละ4,000 5,000 6,000ซื้อร่วมกันยกบอร์ดกัน30,000 40,000ยกเป็นชุดมาหาหกตัวเที่ยที่แล้ว
ครับ ครับผม อื ม
สู้มือพวกเป็นดิจิตอลนี่บ่แพงดอกเบิดสูงสุดก็หมื่นกว่าบาท
แม่น โอ้
หมื่นกว่าบาท
แล้ว แล้วบัดนี้เป็นเอฟเฟกต์แผงเนาะอันนี้เป็นแผง
เป็นแผงเป็นเขาเอิ้นเป็นระบบดิจิตอลตัวใหม่
เป็นแผง ดิแม่นครับผมเป็น
เสียงก็ดีดีแต่ว่าเฝ้าบ่เว้าพื้นเศร้าความโห่มหนาสู่หมู่เป็นก้อนบ่ได้
ก่อนบ่ได้โอ้แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าด้วยความรวดเร็วทันใจ
มัน รวดเดียวทันใจกับมันมีเสียงประหลาดประเหลือดเนี่ยเขาแต่งไว้ในหันมันเป็นเอฟเฟกต์
อ๋อ ครับ
ชุดใหม่สมัยใหม่
โอ้นี่แหละครับพี่น้องสุดยอดอีหลี
เว้าเพื่อนความหนาความลึกความบางความมวลน่ะสู่เป็นก้อนบ่ได้
ครับ
เล่น
แล้วเป็นเอฟเฟกต์ตัวล่าสุดแม่นบ่พ่อเป็น GT 100นี่ตัวล่าสุดเด้เนาะ
บ่อันนี้ใส่อยู่นี่กีที่6อยู่นำแต่ใดอยู่นำโดนแล้วเด้กีที่6ตัวนี้ใส่มาตั้งแต่เกือบ20ปีแล้วมันเป็นกีที่6ของญี่ปุ่นที่เขาผลิตมาล็อตแรก
ครับ อืม
ซื้อตะกี้14,000
<coughs> ครับผมเป็นสิเป็นหน้าปัดออกทองๆครับผม
อ๋อตอนเป็นตัวสีทองตัวนั่นแต่ว่าพวกไฟโชว์มันสิเป็นไฟสีฟ้า
สีฟ้า
ยุคใหม่นี่รุ่นเดียวกันก็มีกันแต่ว่ามันเป็นไฟสีแดง
ครับผม
ที่เขามาโชว์นั่นให้นะ
โอ
อัน้นี้ล็อตนี่เป็นล็อตเก้าล็อต990
สุดยอด ครับล็อตของว่าคือเหมือนยุค90ผ่านลงไปโอ้
แม่นยก 90ผ่านไปคือล็อตเนี่ยมาใส่ยัง
ยุค 90 ครับผม
คือมันอยู่น้ำยกรุ่นนั้นที่มันผลิตเด็ดออกมามันสิเป็นของญี่ปุ่น
ครับ
บัดนี้ของญี่ปุ่นเขาเศร้าผูกขาดกันแล้วเด้มันสิประเทศใดมันซื้อตอนยุคนั้นคือญี่ปุ่นเอามาขาย
ครับ
บัดยุคนี้มันไต้หวันเอามาขาย
โอ้สุดยอดเลย
มันเป็นของไต้หวัน
โอ้เอาพ่อกินข้าวแล้วป่ะนี่
บ่เดี๋ยวไปมานี่ละ
โอ้โอเคพ่อไปกินข้าวซะนะกินข้าว
เห็นไปพวกกันก็ไม่ได้ดูคนละ
โอ้ ครับผมโอ้ยขอบคุณพ่อหลายๆมื้อนี้สำหรับประสบการณ์ดีๆนะครับคือ
ก็
น่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเอาตัวอย่างครับพี่น้องนะครับและนี่คือนะครับผมเพิ่งรู้ได้นี่ว่าคือประสบการณ์ของพ่อคือเดินทางสายดนตรีโดยตรงเลย
เดินทางสายดนตรีคือว่าบัตะกี้คนเคยเว้าให้ว่าบ่เป็นผู้ใดดอกเขาพออีหยังว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดเล่นดนตรีได้มีเล่นดนตรีได้อยู่ได้กินดอกกูบ่เห็นผู้ใดเต้นกินล่ำกินมันมีดอก
อืม ครับ
ยุคตะกี้คนที่เว้าจังซี่
ครับ
คือมันบ่ยุคตะกี้หมอลำก็บ่มีงานดนตรีมันก็ตกงานได้ว่า
ครับ
ก็เลยว่าคอยนี่แหละพ่อเลยเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะคอยนี่แหละพ่อสิหาสู้เล่นด้วยดนตรีสู้ลูกสู้เมียกินได้ลูกได้จังกระทางออกมาบ้านเว้ากับบ่แม่ลูกคุณพ่อแม่ดอกบ่ได้หยังมาแม้กระทั่งเข็มเล่มเดียว
อืม ครับ
ออกมาอยู่กับแม่บ้านเข็มเล่มเดียวก็บ่ได้เสียผ้ามาหาซื้อไว้เบิดรถอพาร์ตมีหยังเก่าของใส่แม้กระทั่งบ่วงใบเดียวก็บ่ได้มาหาเอาเล่นดนตรีตะกี้คือละ150แต่ว่าไปหันไปนี่
ครับ ครับ
บ่คิดว่าเจ้าของสิได้ไปเฮ็ดงานของอัดดอก
โอ
บ่คิด้ว่าเจ้าของสิได้ไปจุดไกลปานนั้น
ครับ
พอดี อาจารย์สยามพ้นผู้เพิ่นเฮ็ดงานกับอาจารย์หนุ่มผู้ไทยกับอาจารย์ผู้อาจารย์แฟงนิวท่องอาจารย์บุญพ่อบุญท่องผู้สภาเคยได้ยินบ่เล่าตายแต่ผู้เฮ็ดเพลงให้แดงคิดตะกอน
ครับผม โอ้
อาจารย์สุดโก้เกียรติแล้วนะอยู่ลูกยาก็ดี
ครับผม โอ้สุดยอด
เคยไปเฮ็ดงานน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพลงแล้วต้องให้ ผมเข้าไปใส่เพลงให้เพิ่น
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปรู้จักกันเพิ่นเลยแนะนำให้ไปใส่ที่แรกไปใส่เพลงให้เพิ่นบ่คิดว่าดีก่อนดอกอาจารย์จันเติงผู้เพิ่นเป่าบ่แซกกินนี่เพิ่นอาจสิเศร้าแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นว่ามีผู้หนึงเล่นกีตาร์ พ้อกันอยู่แล้วว่าเล่นกีตาร์อยู่ลุงอีสานมันเทิงศิลป์
ครับ
แล้วเล่นกีตาร์ดี แต่ว่าตะกี้ใส่กีตาร์ธรรมดาใส่กีตาร์ยี่ห้อฮุนไดคือรถนี่แหละ
โอ้
บ่ได้ซื้อ Fender ไปใส่เพลงให้เพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็ฟังมันก็บ่ม่วนเพิ่นว่า อาจารย์มีกีตาร์อยู่เด้แต่ว่าให้แม่นอาจารย์สิให้เอามาใส่เพิ่นแล้ว Fender เพิ่นมาใส่
ครับ
ไปได้ยินเสียงของเพิ่นแล้วเอ้าคือเสียงดีว่าของในบ้านบ่ทันรู้จักว่ากีตาร์มันเป็นราคาประมาณนั้นแต่กี้ยังฟังบ่ออกว่า ของราคานี่เกรดนี่เพิ่นว่ามีแต่ว่าอันไหนมันก็แล้วคือกันนะความรู้สึกตะกี้ บาดได้ไปฟังของเพิ่นแล้วมันมาแม่นเพิ่นเลยเว้าอธิบายฟังเปรียบเทียบเฮาต้องเฮ็ดงานระดับนี้มันต้องใส่ของซี่
ครับ
มันแพงกว่านี้ก็มีแต่อาจารย์มีแพงกว่านี้ก็มี
ครับผม
ไม่วางถูกแล้วเลยบอกฟังว่าไปใส่ของเพิ่นแล้วมาฟังกับซ่าของโตมาที่เอาชีตาเพิ่นอัดเข้าไปกับตัวมาวัดคนละเรื่อง
ครับ
มันอะไรโอ้มันดีปานนี้เลยสิได้เก็บเงินซื้อแล้วมันประมาณจักบาทเลยถามราคาเพิ่นเดี๋ยวคันมีก็สิเก็บเงินตั้งตัวกับบ่ทันได้มาอยู่วงการนี่ก็อึดอยากเนาะ
ครับ
เก็บเงินเทียที่ได้เดี๋ยวสิไปเพลงชุดใหม่อยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็เห็นการใส่แล้วเพิ่นว่า พอดีงานหมู่อาจารย์จะเพิ่นหลายเดี๋ยวสิแบ่งให้ไปใส่ได้อตรงนั้นตรงนี้คันยังบ่มีก็บ่เอาเครื่องมืออาจารย์ไปใส่ซะกันบ่เป็นหยัง เขาจะว่าเห็นฝีมืออาจารย์ใส่แล้วอาจารย์มักในการเล่นว่าซั่นก็อาจารย์เพิ่นยังก็เอายืมกีตาร์เพิ่น
โอ้
เนี่ยก็เก็บเล็กผสมน้อยแต่พุ่นละ
โอ้
เก็บเล็กผสมน้อยเอามาใส่ จนว่าไปเปิดห้องอัดเจ้าของไปเปิดห้องอัดเจ้าของกับหลาน
ครับ
อยู่เลยเฮ็ดเฮ็ดงานที่3-4
ครับ
ปีช่วงพระทักษิณเป็นนายก
ครับ
ตอนนั้นเฮ็ดงานได้ฟู่ฟ้าจังมีเงินซื้อรถคันนี้อีกเพราะว่า
โอ้
มื้อละ20,000ก็ได้เงิน
ครับ
เฮ็ดงานห้องอัดเฮ็ดงานสองคนแม่นได้เล่นเพลงนั่งเฮ็ดอยู่ในห้องแอร์อยู่นั่งเฮ็ด
ครับผม
มื้อสองสามมื้อบ่ได้กลับบ้านนั่นเที่ยก็กลับมาเที่ย
แบบเฮ็ดโซลมโซตายเลย
เฮ็ดโดยลมไม่ตายเฮ็ดเพลง
โอ้
ตะกี้สถานีวิทยุมันหลายเนาะเฮ็ดเพลงสถานีวิทยุ3-4เพลงข้อยก็ไปเปิดเป็นดีเจสถานีวิทยุชุมชนมันหลายนะที่นั่นน่ะ
แม่นครับ ครับ ครับผม
ช่วงเพลงของ
ดังๆในยุค 90
ดังๆดังๆในยุคตะกี้เพลงของแม่ยายศรี
อ่า
แม่ยายศรีแบนสุธรรมแดนลำเปล่าแม่ยายศรีเส้นเบิดปีนั่นล่ะหมู่นั้นแม่นเบิดเด้เพลง
โอ้
นั่นล่ะเฮ็ดมาตะกี้
ไปซื้อร้านใดก็เซ็นไว้เซ็นไว้
นั่นล่ะ
บัดซื้อแล้วไปซื้อร้านอื่นบัดยามเซ็นลำเซ็นร้านนี้
ติดจุดติดจุดติด
โอ้
หมู่นี่แหละเฮ็ดดนตรีให้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ในอยู่ในอัลบั้มที่ว่าแขกขายมุง
แม่น
โอ้ของอันอ้ายจาทรง
จะส่งนั่นล่ะจะส่งเราไม่เฮ็ดเพลงให้หนึ่งให้ของนายแกนหลอนอีกเพลงชุดหนึ่งบักสร้างคนซ่อม
ครับ
มึงสร้างแล้วก็สร้างคนซ่อมนั่นน่ะก็แม่น
โอ้
เห็นเขาใส่สายทองเส้นโกโก้ยังเพิ่นว่าไปใส่เพลง
ครับ
ชุดล่าสุด ชุดไปก่อนห้องอัดที่เกิดที่น้ำลายแล้วก็ไปใส่เพลงให้พรศักดิ์ ส่องแสงไปกับอาจารย์แฟง อาจารย์นี่ไปใส่เพื่อชุดอิหยังอันบักอันอิหยังบักอ้ายฮักยังฮักน้องคือเก่า
อ๋อ
ของพรศักดิ์
อ๋อ คือเก่า
นั่นล่ะ อ้ายยังน้องเก่าชุดนี่แหละ
โอ้ ครับผม
ชุดรักบริสุทธิ์ รักบริสุทธิ์ ชุดหยังหมู่นี้เพิ่นนี่ล่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง ประสบการณ์ของคุณพ่อหวังหรือว่าอาจารย์หวังนะครับ เป็นมือกีตาร์สาวน้อย
ใส่ให้คันให้วงหมอลำก็หลาย อัดเพลงหมู่บ่มีชื่อเสียงก็หลาย
ครับ
ไปก็รับจ้าง เป็นมือปืนรับจ้าง
โอ้
ก็เลยได้ไปห้องอัด บ่แม่นสิได้ไปมาง่าย ใส่แม่นตะกี้คันบ่มีเส้นมีสายก็บ่เห็นเฮ็ดว่า
ครับ
เล่นก็ต่างกันหลายเด้อกับเล่นหน้าเวที
หน้าเวที
หน้าเวทีบางนี้
ครับผม
ซุมว่ายังเก่งนี่ไปเล่นหั่นเล่นบ่ออก
โอ้
ทำมิ่งบ่ได้
ครับ
เล่นเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลัง คันคนบ่เคยไป บัดที่แรกไปที่แรกคือกัน เล่นเหี้ยแตกออกซะไม่ต้องโคตร
โอ้
เล่นบ่เป็น
ครับ
เฮ็ดจังได๋ยังเนาะสิเล่นเป็นแนวเฮามันประมามันไปเล่นให้คนเบิ่ง คนก็นั่งเบิ่ง พวกโปรดิวเซอร์เพิ่นพวกหยังก็นั่ง
ครับผม
ป๊าด เล่นเพลงเดียวนั่น คือจังมันบ่เคยเล่นจักเทื่อ ความน้อยๆ ล่ะ มันเลยเล่นบ่ไป
คือจังอันกดดันเจ้าของนะ
แม่น มันความกดดัน บาดนี้ไปเล่นอยู่ไสอยู่
โอ้
พ่อใหญ่หนุ่มผู้ไทยอาจารย์ทูหนุ่มผู้ไทยมานั่งเบิ่ง
ครับ
โอ้ย ยังเล่นบ่ออกบาดนี้
ครับ
คือจังมีมือเก่งๆ มานั่งเฮาเล่น
โอ้
แต่ว่าซุมื้อบ่ย้าน เล่นอยู่ท้องพะโรงก็เล่นได้ส่ำเก่า
โอ้
คือให้ว่ามันชินแล้ว
ครับผม ความเคยชิน
ไปเล่นอยู่ห้องอัด ซุมหมู่ว่าเก่งตะกี้ไปเล่นก็บ่ว่าเจ้าของเก่งดอก ไปเล่นอยู่ห้องอัดกาฬสินธุ์ ไปใส่ลายหมอลำให้เพิ่น เพิ่นเอามือกีตาร์มาจากไสบ่ พากีตาร์ มือกีตาร์มาจากขอนแก่นแหน่ มาจากผับแหน่ เอาไปใส่กันสี่ห้าคนใส่แล้วบ่แล้ว ทำมิ่งบ่ได้ เหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลัง
ครับ
โทรหาอาจารย์อยู่ไสนี่ เดี๋ยวนี้ไปเล่นดนตรี เพิ่นเพิ่งมาฮอดบ้านอาจารย์ คันเมื่อยบ่เมื่อยพักผ่อนแล้วกลับมาใส่เพลงให้ผมเด้อ ผมใส่บ่แล้ว
ครับ
หมู่นั่นก็จะเห็นหน้าว่าผมนี่เล่นได้ส่ำใด <coughs> อยากเบิ่งมันเถาะ
ครับผม
หมู่นั่นใส่ไปแล้ว มีมือกีตาร์ใหญ่สี่คน มีแต่บักมือฉมังเด้
<laughs>
เล่นมีแต่ผับ
ครับ
อยากเบิ่งคือกันว่าซั่น เล่นหมอลำนี่แหละ มันก็บ่เล่นยากหรอก แต่ว่าเขาเจ้าบ่เคย มันเกิดคนละทาง
โอ้ ครับผม
เล่นหมอลำนี่จังคิดให้หยังบัดนี้เขาเจ้ามาเบิ่ง โอ้ย เขาเจ้าก็ย้องอยู่ดอกว่า โอ้ย สมแล้วที่เราไปเล่นว่า แต่ว่ามันก็บ่ยากหรอก แต่ว่ามันงานคนละงานแหม
ครับ
คนบ่เคยผ่านกัน คนเคยผ่านตั้งแต่เล่นหน้าเวทีจังซี่ มันเล่นเข้ากับสตูดิโอคนละเรื่องกันเด้อ
ครับผม
ความประหม่า ความกดดัน ความต่างๆ ในร้องเพลงให้บ่จักจะเฮ็ดคือคนไปประหม่าไม่นี่ล่ะ
<laughs>
นี่ล่ะ เรียกว่า โอ้ ได้ประสบการณ์หลาย
อันนี้ผมก็เจอบ่อยอยู่
แม่น
เจอบ่อยในเรื่องของความ
คืองานที่แรกคือเฮาไปเล่นงานแบบนี้ บัดซุมื้อมันลึกแล้ว เจ้าสิร้องอยู่ไสก็ซ่าง ข่อยบ่ย้านแม่นบ่ ซ่างแม่นบ่
แม่น แม่นครับผม
คือกันตะกี้เล่นดนตรีนี่ บัดนี้แฮ่งไปเล่นอยู่ ห้องอัดพ่อใหญ่เสียซุ่มไป ตอนนั้นไปใส่เพลงให้ไมค์ ภิรมย์พรเนาะ ไปใส่เป็นมือกีตาร์แทนเขาเจ้าบ่มา
ครับ
ชุดขายแรงแต่งงาน เฒ่าพ่อใหญ่อยู่ห้องอัดอัน เพิ่นมานั่งเบิ่ง จั่งแอดคาราบาวกับเล็กคาราบาวมานั่งเบิ่งเนาะ แฮงกดดันคัก
ครับ
เออ บัดนี้ซุมื้อบ่ย้าน ผู้ใดนั่งเบิ่งกะซ่างบ่ย้าน เล่นให้เบิ่งส่ำเจ้าของเฮ็ดได้นั่นล่ะ
โอ้
ส่ำเจ้าของเฮ็ดได้ มีความรู้ส่ำนี้
ครับ เอาพ่อ คันซั้นประสบการณ์ตัวนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ครับ แล้วขอบคุณพ่อมากเลย คือแบบ โอ้โห ประสบการณ์ทั้งประสบการณ์ทั้ง
ด้านดนตรีมาจั่งใดได้ไป
แม่น
นั่นน่ะสิ
แม่นครับผม เอาขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องนะครับผม
ครับ ครับ มากินข้าวสวยนำกันพี่น้อง
ครับผม นะครับ นี่คือ แล้วก็เป็นมรดกของน้ำพักน้ำแรงนะครับผม ขอบคุณพ่อหวังด้วยนะครับผม โอ้ เป็นสุดยอด
เล่นดนตรีได้แต่กี้มันบ่มี